สำหรับท่านที่มีปัญหาในการใช้ โทรศัพท์กับ front วิทยุของรถนะครับ ผมเองเนี่ยเจอปัญหาในเรื่องของเสียงไมค์ที่หอน แล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่องขาดๆหายๆนะครับ ผมแนะนำ วิธีที่ลองใช้ดูแล้วก็ มันได้ผลนะครับ ก็ไปที่กดซอสนะครับ แล้วก็เลือกที่ telephone เมื่อกด telephone แล้วนะครับจะเจอเมนูเหล่านี้ อันดับแรกนะครับ ให้เราเลือก Setup ก่อน นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเราไม่เคยติดตั้งมาก่อนนะครับ ให้เลือก Search Phone แล้วก็จับคู่โทรศัพท์ ในกรณีที่คุณจับคู่โทรศัพท์เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะให้เลือกไปที่ Mic Gain ของเดิมเนี่ยมันจะมาเกือบสุดบวกเกือบสุดเลยนะครับ ให้เราลดลงมาเหลือสักประมาณ 3 ขีดหรือ 4 ขีด จากนั้นกด back กลับไปนะครับ กด back กลับไป แล้วก็ลองใช้โทรศัพท์ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเสียงดีขึ้นไหมคุยกันรู้เรื่องหรือไม่นะครับ ลองดูนะครับ